สวัสดีครับพีเตอร์
สวัสดีครับพี่ช้าง
และสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะ
ครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ สโตร์ลำโพงออนไลน์ .คอม
AppAccThai.Com
อ่าแน่นอนที่เห็นในหน้าจอเนี่ย
อ่า
ก็คือหูฟัง
หูก็ฟังสิครับฮะ
ใช่ครับเป็นหูฟังแบรนด์ที่ต้องบอกว่าแบรนด์น้องใหม่กำลังมาแรงจริงๆ
ครับ
เนื่องจากอะไรฮะ ราคา
ราคาเลยฮะ
อ่า แบบเป็นหูฟังแนว budget คือราคาย่อมเยามาก
ครับ
ไม่ต้องคิดเยอะ
แล้วก็สิ่งสำคัญ เสียงฮะ
เสียง
มันโดน
<laughs> มันโดนใช่
ใช่ว่าราคาถูกแล้วเสียงไม่ได้เรื่องก็มีใครซื้อเลย
ใช่ครับ คือต้องบอกว่าไอ้ยี่ห้อนี้มาปุ๊บเนี่ยลำโพงราคาหลักพันถึงสองพันนี่เดือดร้อนกันนะฮะ
ฮะ เงียบเลย
<laughs> เพราะว่าอะไรฮะ พอว่า อ่าพูดง่ายว่าผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายเนี่ย พอมาถึงช็อปเรานะ
ฮะ
พอได้ฟังไอ้ตัวนี้นะ
ครับ
เรียบร้อย
ลืมตัวแพงเลย
ลืมตัวแพงไปเลยฮะ เล่นตัวนี้อย่างเดียวเลย
ครับง่อยรับประทานเลยฮะ
เออเอาเป็นว่าบอกราคาก่อน ตัวนี้ราคา หกร้อยเก้าสิบบาท
ไม่ไม่ถึงพันฮะ
ไม่ถึงพันเนี่ย
ฟังไม่ผิดฮะ
ไม่ผิด
เขาบอกเฮ้ยแอปไทยขายขายขายหกร้อยเก้าสิบบาทจริงเหรออะไรเงี้ย
จริงครับจริงจริง
ฮะ
นะฮะ
ฮะ
คือที่เอามาขายนี่ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าเสียงมันดีครับ
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็พูดง่ายๆครับ ยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย เหมาะมากเลยครับ เสียงดีราคาย่อมเยา
material งานประกอบต่างๆแล้วก็สายหูฟังสายเนี่ยอย่างดีเลย
อย่างดีเลย
ครับ
นะครับ
แล้วก็งานเรียกว่าตัวนี้มันถอดได้นะถอดได้แต่ว่าจุดที่เขาทำเสียบล็อกเนี่ยล็อกแน่นเลย
ใช่ ฮะ ใช่ครับ
นะครับ
เอาง่ายๆว่าถอดได้เนี่ย แน่นอนก็คือเวลาสายมันหักมันงอมันพังก็ท่านสามารถที่จะ
อัปเกรดเปลี่ยนสายได้
อัปเกรดเป็นสายได้ โดยที่หูฟังก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่
ใช่ครับ
นะครับแน่นอนยี่ห้อนี้คือ
นะ
KZ
รุ่น
รุ่น ZS3 ครับรุ่นนี้
อ่า
รุ่นนี้เนี่ยบุคลิกเสียงเนี่ยมาพร้อมกับต้องบอกว่าจุดเด่นสุดคือเรื่องของเบส
ใช่ครับ
เบสหนักหนักมาก
ฮะกี่กิโลฮะ
ต้องบอก อ่าโอ้โหโอ้โห
ยังไม่ช่างเนาะ โทษทีฮะ
แม่คุณผู้ชมฮะ
ฮะ
ผมเริ่มรำคาญไอเตอร์แล้วครับ นะฮะกำลังเข้าเรื่องเข้าราว
เบ็ดหนักแล้วกันฮะ
เบสหนักครับ
ครับ
คือสำหรับคนที่ชอบแนวเสียงที่แรงปะทะหนักๆเสียงแบบว่า
ครับผม
อ่าถ้าเป็นคนนะ ก็เป็นแบบคนตรงนะ
ฮะ
พูดจาฉะฉานตรงไปตรงมาไม่มีอ้อมค้อม
ฮะ
นี่เลยบุคลิกเสียงของ ZS3 เป็นแบบนั้น
สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นนะฮะ
เพราะอะไรฮะ
ก็เพราะว่าตัว transducer เขา
ครับ
ตัวลำโพงเองตัวลำโพงของฟังนะฮะ
ฮะ
เขาจะเป็นแบบ มีท่อ extrude นำเสียงจากตัว transducer เข้ารูหูเลย
โดยตรง
โดยตรง
ครับ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยได้รับของได้รับแรงมิติเสียงเนี่ยตรงๆนะฮะ
ครับ
เพราะนั้นสำหรับคนที่ชอบแนวหนักๆเบสแรงๆมี
ครับ
soundstage กว้างๆชอบ
ชอบ Impact นะ
Impact นะ ไม่ใช่ไม่ใช่คนที่ชอบแบบฟุ้งฟิงกุ้งกิ้ง
ฮะ
ถ้าชอบแบบนั้นไม่ต้องซื้อตัวนี้
ใช่ครับ
แต่ถ้าชอบมันๆฟังแล้วมันรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังจะไปออกรบอ่ะ
นะฮะฮึกเหิม
<laughs>
ฮะ
นะใส่ตัวนี้แล้วลงใต้เลย
โอเค ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่
โอเคฮะ
นะครับ ก็นี่คือตัวบุคลิกเสียงที่เราบอกไป
ครับซึ่งตัวนี้เป็นหูฟังแบบ
นะครับ
custom design
ใช่ฮะ
นะฮะแล้วก็การใส่เข้าไปในรูหูเนี่ยมันจะล็อกกับใบหูพอดีเลยนะพี่ช้าง
อ่า
อาจจะใส่ยากตอนแรกนิดนึง
ใช่จะใส่ได้ตอนแรกแต่พอถ้าท่านชินแล้วนะ ผมชอบเวลาผมใส่แล้วมันกระชับมาก มันไม่เจ็บหูนะ
ใช่ครับ อ่ะ
มันแบบใส่แล้วพอดีเลยสวมพอดีเลย
อ่ะมาดูดีกว่า
ครับ แกะมาเลยฮะ
ว่าเป็นแบบไหนอ่ะตัวนี้ driver มานะครับ
ฮะ
ตัวนี้สายนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวนี้ ear tip มาให้ตัวนี้ตัวนี้มันมีสองไซส์กับสามไซส์อยู่ที่ตัว
ฮะ
ครับหมดแล้วอ่ามาดูเลยตัวนี้นะฮะไม่ต้องห่วงว่าท่านจะมองไม่ออกว่าข้างซ้ายแต่ข้างซ้ายข้างขวานะครับ
เพราะว่า
มันเขียนตัวเบอเริ่มเลย
มันเขียนไว้ <laughs> มันเขียนเลยว่า
right
right
right ขวา left
left
ซ้าย
left แหละ
ชัดเจนนะไม่ใช่ชื่อรุ่นนะ
left อ๋อนึกว่า
ส่วนรุ่นรุ่นมันเขียนไว้ตรงข้างล่างนะฮะ
อ่านะครับ
แซดเอส สาม นะฮะ in ear
ใช่ครับ เนี่ยฮะใช่ฮะ
นะฮะ
นี่ฮะ
ตัวนี้ฮะมันก็จะเป็น driver ฮะ driver Dynamic Driver นะฮะขนาดแปดมิลฮะพร้อมด้วย
ฮะ
Extrude Tube นะฮะก็คือท่อที่นำเสียงมาใส่รูหูท่านเลย
ครับ
นะครับความต้านทานอยู่ที่สิบแปดโอห์มนะฮะแล้วก็
สิบแปดโอห์ม
Sensitive ความไวอยู่ที่หนึ่งร้อยหกเดซิเบลอ่าตอบสนองความถี่ก็ยี่สิบเฮิร์ตซ์ถึงยี่สิบกิโลเฮิรตซ์ก็ครอบคลุมเสียงที่มนุษย์ได้ยิน
อืม ครับผม ฮะ
อ่ะถ้าสูงกว่านั้นก็หูคนไม่ได้ยินฮะ
ครับ
จะเป็นหูอย่างอื่นได้ยิน
โอเคทีนี้มาดูตรงหัวฝั่งเนี่ยฮะเป็นแนว custom จริงๆก็คือทรงจะไม่แบบไม่ใช่ทรงแบบธรรมดาที่ได้เห็นทั่วไป
อ่ะ
นะครับ
สมมติว่าข้างซ้ายใส่ข้างซ้ายนะฮะเขาจะใส่แล้วก็สายจะคล้องใบหูนะฮะ
ฮะ ครับ
สายจะมาอย่างนี้มันก็จะล็อกกับใบหูด้านในเลย
ฮะ
อ่านี่ฮะตรงนี้ครับแล้วก็ตัวนี้ตรงนี้นะมันจะล็อกกับติ่งหูพอดี
ใช่
ช่องว่างติ่งหูพอดีนะครับก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะฮะ
นะฮะ ครับ
ก็คือพูดง่ายคือถอดแบบจากรูหูคนนี่แหละ
อ่า
อ่าอย่างเงี้ยนะครับมันจะชันไปด้านหน้าอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ทีนี้เรามาเสียบสายดูทีนี้ที่สายเขานะพี่ช้าง
ครับ
มันก็จะบอกฮะซ้าย L
L ซ้าย
ก็จับให้ถูกซ้ายนะ
นะ
แล้วก็ตรงตรงขั้วมันก็จะมีเป็นมนมนด้านหนึ่งด้านหนึ่งเป็นเหลี่ยมนะฮะเดี๋ยว
อ่าต้องดูสังเกตดูมันจะมีไม่เหมือนกันนะครับมันไม่ใช่เหลี่ยมทั้งทั้งทั้งคู่นะฮะมันจะมีมนนะครับ
ดู อ่ะเดี๋ยวผมดูกัน ฮะแป๊บหนึ่งฮะมันก็จะหันออกเป็นประมาณนี้นะพี่ช้างนี่
นี่ฮะ
จะหันขึ้นด้านบนตัวนี้ก็เป็น memory อ่า
ใช่นี่ครับเอาไว้คล้องหู
ฮะเป็น memory สายแบบ memory นะฮะคือดัดได้
ครับ ใช่ครับ
memory ไม่ใช่มีความจำในตัวคือมันจำว่าดัดยังไงคือมันอยู่อย่างนั้นอ่ะอันนี้ความหมายของ
<laughs> ไม่ใช่
memory นะ
ครับคือมันคล้องได้ครับแล้วมันอยู่ตัว
อ่ะ ใช่บางท่านจะถามกี่จิกพี่
อ่า อ่า
นะไม่ใช่นะฮะ
ไม่หรอกครับเขาเป็นคนปกติไม่ใช่คนกวนแบบพีเตอร์
อะไรฮะ
เขาจะไม่ถามหรอกครับ
อ๋อโอเคฮะผมก็
ฮะ
เริ่มจะรู้ตัวเองแล้ว
นะฮะนี่ครับ
เอาโอเค
เสียบปุ๊บแน่จะเป็นอย่างนี้
ครับก็คล้องไปหู
นะครับ นะครับ
ถ้าหูหูใหญ่ก็กลางเยอะหน่อยหูเล็กก็บีบลงมาได้
ใช่ คือต้องบอกว่าหูฟังลักษณะแบบนี้ท่านเห็นส่วนใหญ่นะเวลาท่านดู
นะครับ นะ
คอนเสิร์ตอะไรเนี่ย พวกศิลปินจะใช้แบบนี้เยอะ
ใช่ครับเพราะว่า
คือมันมันฟิตกับรูหู
แล้วก็มันเก็บสายแล้วก็ไม่เห็นสายด้วยแล้วก็มันไม่หลุดนั่นเอง
ใช่ ต้องบอกว่าเทรนด์หูฟังสไตล์นี้กำลังมาเลยนะเพราะว่าหนึ่งมันเท่
ครับผม
ถูกไหมมันเท่แล้วเวลาใส่แล้วเฮ้ยแหมมันคล้องหูแล้วแบบ
ด้วยแล้วก็มันแบบสังเกตได้ยากด้วยอ่าบางทีก็ไม่อยากให้ใครเห็นว่าฟังอะไรอยู่
ฮะ ใช่
อ่า
นะฮะ
นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือผมใส่แล้วมันรู้สึกมันกระชับหูอ่ะมันไม่เจ็บนะแต่มันพอดีเลยใส่แล้วเออ
ใช้ได้ใช้ได้เพราะบางบางรุ่นบางยี่ห้อนะที่แบบ in-ear
ฮะ ครับ
มันใช้วิธีให้อยู่กับหูเราโดยใช้ตัวนี้อุดในรูหูถูกไหมฮะ
ถูกมันเดินมันก็เลยเจ็บ
ใช่
เวลาใส่นานแล้วมันเจ็บ
ใช่แต่ตัวนี้คือ custom เขา custom มาคือว่าเขาใช้ตัว body เขานี่แหละเป็นตัว
แต่ตัววางวางแล้วก็ล็อกที่ที่ที่ใบหูเรา
ล็อกล็อก ตัววาง ใช่ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้มันไม่เจ็บ
ถูกต้องครับ
และที่สำคัญราคามันถูกด้วย
ฮะ
ไม่จะถูกไปไหน
หกร้อยเก้าสิบบาทนะครับย้ำอีกนะ
ถูกจนถูกจนตลก
เบสมันมัน impact ดีๆเนี่ย
ผมจะบอกอย่างนี้ครับ
ฮะ
คือทำมาแบบเนี้ยไม่ดีนะยี่ห้อเนี้ยยี่ห้ออื่นเดือดร้อน
ครับ
นะ
แล้วก็ที่สำคัญมีช้าง
ฮะ
สายเขานะสายเป็นแบบเรียกว่าทองแดงแบบแปดสิบแกนนะฮะเส้นฝอยข้างในแปดสิบแยกข้างละสี่สิบเลยซ้ายขวาเลยนะ
อ่า ใช่
ก็ถือว่าโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วสายเป็นสาย พี ยู อย่างดีเลยนะ
ถูกต้อง
กันเหงื่อกันอะไรอย่างดี
ใช่แล้ว
ไทเป็นไท L นะฮะ
อุปกรณ์นี่มีมาให้อะไรบ้างฮะ
ก็จะมีแค่นี้แหละครับแล้วก็ตัว ear tip มาให้
สองชุด
สองชุดกับตัวทั้งหมด
รวมกับของที่ติดมาก็คือเป็นสาม
ครับนอกนั้นก็ไม่มีแล้ว
นะฮะ
นะครับ
ก็ก็เป็นสไตล์หูฟังแนว budget ก็คือเนี่ยฮะ packing ก็ไม่ต้องมากมากมายอะไร
ครับกระเป๋าใส่ไม่มีมานะฮะ
นะครับ อ่าครับผม
ราคานี้ก็
แล้วที่สำคัญก็คือว่าอ่าตัวนี้มีไมโครโฟนด้วย
ครับ
นะครับนะฮะแต่ว่า
นะ
ตัวไมโครโฟนเนี่ย ตัวที่เรารีวิวเนี่ยมันไม่มีแต่ว่าที่เราจำหน่ายเนี่ยคือมีไมโครมีไมโครโฟน
ครับ เฉพาะรุ่นนี้นะฮะ
ใช่
นะครับ
นะครับก็ต้องบอกว่า เนี่ยสำหรับคนที่ชอบแนวหนักๆเบสแรงๆนะ ตัว ZS สาม จะตอบสนองเรื่องนั้น
ใช่จะเด่นในเรื่องความถี่ต่ำ
แต่ ใช่แต่ถ้าบอกว่าพี่ผมอยากได้รายละเอียดเสียงโปร่งๆใสๆไม่ใช่ตัวนี้แน่นอน
นะฮะ อ่าจะมีตัวหนึ่งก่อนนั้น
ใช่
แซด เอส ที ที่เรารีวิวไปแล้ว
ใช่ ถูกต้องนะครับเอาง่ายๆว่าแนวนี้คือแนวแบบ
นะฮะ
<coughs> อะไรอะ
บ้าพลังอะไรกัน
แนวสายดำ
นะฮะ
<laughs> แนวสายดำสายโหด <laughs> คือสายหนักสายแรงสายดุสายดันเนี่ยตัวนี้เลย
ครับผม
นะครับเขาไม่ใช่แนวแบบคิคุอาโนเนะไม่ใช่อย่างนั้น
ฮะ
นะฮะก็ ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทมีสีเดียว
ครับ
ไม่ต้องถามผมหลายสีมีสีเดียวสีนี้เลย
ฮะมีของให้ก็โอเคแล้วฮะ
ใช่
สมาของจะหมด
นะครับรับประกัน
นะครับ หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนนะย้ำนะว่าหนึ่งเดือน
ครับผม
นะครับถามว่าทำไมรับประกันหนึ่งเดือนก็ยี่ห้อเขาให้รับประกันเดือนนึงเราก็รับประกันตามยี่ห้อเขาไป
ครับถ้าซื้อเดือนกุมภาก็อาจน้อยหน่อย ยี่สิบแปดวัน ถ้าซื้อลง
แต่แต่ต้องบอกครับว่ายี่ห้อนี้ตั้งแต่ขายมายังไม่เคยมีเคลม
ฮะ ถูกต้องฮะยังไม่มีเคลมเลย
ครับผมไม่มีเคลมเลยครับบอกเลยครับ
ครับ ฮะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยหกร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยโอ้โหขำๆเลยแต่ว่าคุณภาพไม่ขำนะครับต้องบอกก่อนครับว่ามาแรงนะครับนะฮะ
ฮะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน
ใช่
มีจำหน่ายแล้วที่สโตร์ลำโพงออนไลน์
โตลำโพงออนไลน์นะครับ
AppAccThai.Com
ครับผมร้านค้าออนไลน์ขายลำโพงออนไลน์หูฟังออนไลน์จัดส่งทั่วประเทศ
ครับผม
นะครับ
ฮะ
โอเควันนี้ก็ขอฝากของดีราคาย่อมเยาเอาไว้ให้กับทุกท่านไว้พิจารณาด้วย
ครับผม
นะครับโอเคครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ